ครุฑกับพญานาคศัตรูคู่แค้นตลอดกาลถึงแม้ข้ามภพชาติ ความแค้นก็ยังคงอยู่เช่นเดิม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณเมืองบาดาล พญานาคพงและพญานาควาดจันทร์เป็นคู่รักที่รักกันมาก ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่พญานาคพงนั้นมีศรัทธาในพุทธศาสนาอย่างมากทำให้วาดจันทร์ไม่พอใจ ที่พงเอาแต่ไปปฏิบัติธรรม จึงคิดจะจัดการกับพระอาจารย์ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ จึงคิดแค้นเป็นอย่างมาก จนในที่สุดนาคพงก็ตัดสินใจทิ้งวาดจันทร์เพื่อไปบวช โดยที่มีแม่มารอรับ ยิ่งทำให้นาควาดจันทร์โกรธแค้นมากขึ้น ไล่ตามนาคพงกับแม่จนออกมาด้านนอกเมืองบาดาล แต่เมื่อออกมานอกถ้ำก็มีพญาครุฑบินโฉบลงมาจับตัววาดจันทร์ไป วาดจันทร์กลับชาติมาเกิดใหม่ เป็นเด็กที่ชอบว่ายน้ำมาก ร่าเริงแจ่มใส แต่มีอาการประหลาด ที่จะทรมานทุกครั้งเวลาที่พ่อกับแม่พาไปวัดหรือไหว้พระ เนื่องจากในชาติที่เป็นนาคนั้นได้มีความโกรธแค้นว่านี่เป็นสาเหตุที่ทำให้พงทิ้งตนไป วาดจันทร์ชอบวันที่15ค่ำเดือน11มาก เธอจะมาเฝ้าที่ริมแม่น้ำโขงเพื่อรอดูปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ซึ่งในครั้งนี้ทำให้วาดจันทร์ได้พบกับพงพญาหรือพง ที่มาเที่ยวที่หนองคายพอดี เมื่อทั้งคู่ได้พบกันก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ทั้งคู่ตกหลุมรักกันทันที สร้างความไม่พอใจให้กับวินตา ผู้ที่หลงรักพงมาโดยตลอด วินตากับวาดจันทร์มีความแค้นกันอย่างประหลาด ถึงแม้จะไม่เคยพบกันก็ตาม ทุกครั้งที่เจอหน้ากันก็จะมีการปะทะกันอยู่เสมอ พ่อของวาดจันทร์เป็นศิลปินได้วาดรูปที่มีชื่อว่าโอบมหานาทีขึ้นมา เมื่อวินตาเห็นรูปนี้ก็ชื่นชอบมาก ขอซื้อทันที และเมื่อได้ภาพวาดนี้มาครอบครอง พลังบางอย่างในตัวของวินตาก็ถูกปลุกขึ้น แท้จริงแล้ว เธอคือพญาครุฑที่จับตัววาดจันทร์ไปในชาติที่แล้วนั่นเอง เพราะเหตุนี้ทำให้วาดจันทร์และวินตาโกรธแค้นกันตลอดเวลา พงได้พาวาดจันทร์ไปพบแม่ แต่เมื่อได้พบหน้ากัน วาดจันทร์ก็รู้สึกโกรธแม่ของพงขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล เรื่องนี้ทำให้พงลำบากใจเป็นอย่างมาก สาเหตุเป็นเพราะในชาติที่แล้วตอนที่พงจะทิ้งวาดจันทร์ไปบวช แม่เป็นคนมารับพงนั่นเอง วาดจันทร์ผู้ที่มีแต่ความเครียดแค้นและอยากที่จะครอบครองพงไว้เพียงคนเดียว ไม่ว่าใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่ เธอจะแสดงพลังอำนาจออกมา โดยที่ควบคุมสติไม่ได้ ลงมือกับทุกคนไม่เว้นแม้แต่พ่อและเพื่อนสนิทของตนเอง บทสรุปของคู่อาฆาตตลอดกาลจะเป็นอย่างไร ความรักของพงและว่าจันในชาตินี้จะสมหวังหรือเปล่า ไปดูกันแบบเต็มๆได้ที่ BUGABOO.TV โหลดเลยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่อง 7 HD